อ่า ใบของเขานะ
แล้วก็เห็นไฟ ใช่ค่ะเอามีดตัด ค่ะอย่างนั้นแหละค่ะ แล้ว
หืม ได้เลี้ยงกระต่ายแน่เลย ไปหาอาหารมะ ใช่ ลูกหมู ลูกหมู ดูดู ดูวินเซนโซ ยิ่งกว่าเจ้านาย เมื่อกี้นี้วินเซนโซเดินไปนู่นกำลังจะไป เข้าบ้านเจ้าของ วันนี้มาฝั่งเขาใหญ่ มาทำอะไร อ๋อ มาซื้อ อุปกรณ์ที่จะมาทำ ปุ๋ยหมัก ก็เลย คิดว่าวันนี้จะอยู่ฝั่งเขาใหญ่ จะไปดูฟาร์ม แล้วก็ก่อนที่จะ ไปทำ ธุระทั้งวันก็เลยแวบ มาทานข้าว แล้วเห็น Google วันนี้อยากทานขนมปัง ก็เลย Google เจอเนี่ย Owens Brunch and Eatery เดินเข้ามาแล้วแบบ ประทับใจ สุดๆ เป็น อ้าย พวงโคเมน ยิ้มอันนี้หายากมากพวงโคเมน ของจริง อุ้ย สงสัย ไอ้หนึ่งต้องแวะเข้ามาตอนกลางคืนมา แอบ ชำ นี่อ่ะ พวงโคเมน แล้วก็ โรสแมรี่ อันนี้ ลาเวนเดอร์ป่ะ ไม่ใช่ สวย แล้วก็อันนั้นก็น่าจะเป็น คล้ายๆผักชีลาวหรือเปล่า นี่ พวก พี่ๆน้องๆที่เก่งต้นไม้นี่คงจะกำลังด่าริก้าอยู่ช่วงนี้บอก อินี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ใช่ เราไม่ค่อยรู้เรื่อง แต่อันนั้นน่าจะเป็นจิกน้ำ อู้ อันนี้ก็อยากปลูกที่บ้าน ดูสิ โอ้ยดกมากๆโอ้ยชอบยำ ชอบกิน นี่ อ๋อ นี่ไง อุ้ยเขาจะนั่นแล้ว แล้ว จิกน้ำ คิดว่านะ คิดว่าใคร ถ้าผิดช่วย เขียนบอกในคอมเมนต์ด้วย แล้ว สิ่งที่พีคที่สุดต้องลงตรงนู้น อันนี้ก็น่ารัก หยิม เราต้องไปซื้อพวงโคเมนละ เมื่อวานนี้เขาบอกมีนี่ แต่ยังไม่ออกดอกอ่ะ เดี๋ยวไปลองปลูก ที่ปากช่อง นี่ไง มีแต่ ดอกที่ชอบอ่ะ อันนี้สีม่วง และนี่เด็ดที่สุด โอ้โห เขามีตั้งหลายต้นน่ะ สีนี้เลย สีนี้เลย ว่าเจ้าของเริ่ม กลัวพวกเรา <laughs> แจ็ค แจ็ค แจ็คเป็นแพ้ป่ะเนี่ย ฮะ วันนี้พามาเที่ยวที่โคราชขับมาดู ต้นไม้ ดอกไม้ จะมาดู จะไปปลูกที่สีคิ้วกับปากช่อง เดี๋ยวปีนี้ เราจะ ปรับหน้าดิน แล้วก็ จะพยายามปลูก ผักทานเอง ปลูกดอกไม้ ดูซิว่า จะมาทำ ฟาร์มดอกไม้เล็กๆได้ไหม มีต้นหนึ่งกำลังหาอยู่ ดู ธีมของเราเราจะเอาแต่ เฟื่องฟ้าสีนี้ พวงชมพูก็จะเอาแต่สีขาว เรามี color scheme ในใจแล้ว ตอนนี้แค่หาต้นไม้ที่จะเข้ากับ สีที่เราอยากได้ เราจะเน้นดอก ที่บ้านจะมีดอกสีม่วงขาวและแสดเนี่ย เดี๋ยวพวงแสดเราเอากลับบ้านสักต้นหนึ่งมาวันนี้ จิ๋มถ้า นี่ก็อยากได้เป็นสีนี้ มาถึงร้านแล้ว ขนมถ้วยเขา หมดพอดีแล้วก็ขอแบบ อ้อนวอนได้มา3 อัน ดีใจจังเลยเนี่ยเห็นปะ ป้าย ป้าย นี่ ตอนนี้อยู่สีคิ้วก็บอก ทุกอย่างดูดีหมดเลย
ลำไยเนี่ย
น่าทาน
นี่กำลังสด